ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายเวลานี้การที่จเจริญเรื่องกรรมฐานเข้าใกล้เข้ามาแล้วแต่ว่าเป็นโอกาสที่บรรดาท่านพุทธบริษัทจะได้รับฟังเรื่องของบุคคลตัวอย่างแต่ว่าสำหรับเรื่องราวของบุคคลตัวอย่างนี้อาจก็อาตมาจะขงองดไว ตอนนี้ไปก็จะนำเรื่องของบุปกรรมของบุคคลทั้งหลายที่มีการสวยความสุขความทุกข์เกิดเป็นสัตว์นรกบ้างเป็นเปรตบ้างอสุรกายบ้างสัติริชานบ้างเกิดเป็นคนเป็นคนจนแล้วว่าเป็นคนรวยเป็นคนมีศักดิ์ศรีใหญ่เป็นคนมีศักดิ์ศรีน้อยเป็นเทวดาหรือพรหมจนกระทั่งตลอดเข้าถึงถึงพระนิพพาน อย่าประมวลเรื่องทั้งหลายเหล่านี้มาเป็นพระสูตรความจริงก็นำมาจากพระสูตรตนเองมาแสดงให้แก่บรรดาท่านพุทธบริษัทได้รับทราบเพราะว่าเรื่องสวรรค์ก็ดีเรื่องนรกก็ดีมีความสนใจกันมากก็มีมากท่านเอกันที่มีความส,สงสัยในคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นเหตุ กลายเป็นว่าพระธรรมเทศนาขององค์สมเด็จพระบรมโลรเชษฐ์ในตอนนี้เป็นเรื่องเล่านิทานสู่กันฟังแล้วดีไม่ดีนักเทศเองนั่นแหละเทศสอนชาวบ้านแล้วตนเองก็บอกบอกว่าไม่เชื่อเรื่องราทคงหลายเหล่านี้นี่มีอยู่มากเดียจะมากล่าวนี้มีหลักฐานยืนยันเพราะว่าเคยเป็นนักเทศมาด้วยกัน เทศไปเทศมาก็ปรากฏว่าไม่เชื่อพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสียเองเรื่องนี้มีมากฉะนั้นในวันนี้จะนำเรื่องบุพกรรมต้องขอกล่าวว่าเป็นเหตุของบุพกรรมมีความสำคัญกว่าไม่ใช่บุพกรรมแท้มาเล่าให้บรรดาท่านพุทธบริษัทฟัง แต่บุพกรรมนี้ที่กล่าวในวันนี้จะปรารบเรื่องนรกก่อนสำหรับเรื่องนรกนี้องค์สมเด็จปะชจนวรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสไว้กับภาษาริบุ <c oughs> ตรถึงมีมาในมูลบรรณาศกมัชนิกายข้อ171หน้า149 แห่งพระบาลีในพระไตรปิฎกฉบับชนาสยามรัฐความมีอยู่ว่าเมืองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ,จ้าจะ้ทรงตรัสกับสารีบุตรในมหาสิหนาฏสูตรว่าดูก่อนสารีบุตรเราย่อมรู้จักชัดซึ่งนรกทางไปถึงนรก และปฏิบัติธที่ให้เข้าถึงนรกอันหนึ่งสัตว์ผู้ดำเนินด้วยประการใดเบื้องหน้าแต่ตายไปแล้วเบื้องหน้าแต่ตายเพราะกายแตกย่อมเข้าถึงอบายทุกตินิบาทนรกเราย่อมรู้ชัดซึ่งประการนี้ด้วยดูก่อนสารีบุตร เราย่อมกำหนดรู้ใจเขาบุคคลบางคนในโลกนี้ว่าบุคคลปฏิบัติอย่างนี้ดำเนินอย่างนั้นแล้วขึ้นสู่ทางนี้เบื้องหน้าแต่ตายกายแตกไปแล้วจะเข้าถึงอบายและทุก,กติวิบัตินรกโดยสมัยต่อมา เราเห็นบุคคลน,นั้นเบื้องหน้าแต่ตายเพราะการแต่กายแตกเข้าถึงแล้วสื่อบายทุกตินิบาตวินิบาตนารกสวยทุกเวทนาอย่างแรงกล้าเพ็ดร้อนโดยส่วนเดียวด้วยทิพยคูอันบริสุทธิ์ล่วงจากสุขมนุษย์ทั้งหลายดูก่อนสาดีบุตรเหมือนกระลุมนฐานเพลิง ฤรื์ประมาณชั่วตัวคนเศษซึ่งเต็มไปด้วยฐานเพลิงปราศจากเพลวปราศจากควันลำดับนั้นมีชายคนหนึ่งซึ่งมีสรีระถูกความร้อนแผดเผาครอบงำเน็ดเหน่อยแสทกแสทานหิวกระหายมุ่งหน้ามายังหลุมฐานเพลิงนั่นแหละโดยมักคาสายเดียว บุรุษผู้มีตาดีเห็นเข้าแล้วย่อมมีใจกรุณากล่าวเตือนอย่างนี้ว่าดูก่อนผู้เจริญปฏิบัติอย่างนั้นดำเนินอย่างนั้นขึ้นสู่หนทางนั้นจักไปลุมทานเพลิงนั่นแหละโดยสมัยหลังต่อมาบุรุษผู้มีตาดีนั้นย่อมเห็นเขาผู้ตกไปอยู่ในหลุมทานเพลิงนั้น เสวยทุกขเวทนาอย่างแรงกล้าเผ็ดร้อนโดยส่วนเดียวอุปมานี้ฉันใดดูก่อนสารีบุตรเราแต่าคตยก็เป็นเช่นเดียวกันย่อมกำหนดรู้ใจของบุคคลในบุคคลบางคนในโลกนี้ว่าบุคคลนี้ปฏิบัติอย่างนั้นดำเนินอย่างนั้นได้ขึ้นสู่หนทางนั้นเบื้องหน้า แต่ตายเพราะกายแตกจะเข้าถึงซึ่งทุกติวิวินิบาตและนรกเป็นตน้นโดยสมัยต่อมาเราตะาคตได้เห็นบุคคลนั้นเบื้องหน้าแต่ตายกายแตกไปแล้วเข้าถึงอบายภูมิทุกติวินิบาตนารกเสวยทุกขเวทนานแรงกล้าเผ็ดร้อนโดยส่วนเดียวด้วยทิไปเจ้ขูอันบริสุทธ ร่วงจากสุมนุษย์ <c oughs> <c oughs> ตามที่กล่าวมาแล้วนี้เป็นบาลีที่องค์สมเด็จพระชินสีบบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ในพระไตรปิฎกตามที่อ้างกล่าวถึงมันแล้วเป็นอนุว่าองค์สมเด็จพระบพิตแก้วทรงรับรองเรื่องสวรรค์เรื่องนรกเรื่องพรหมเรื่องพระนิพพาน ตามหลักฐานตามที่กล่าวมานี่เป็นอันว่านรกมีจริงตอนนี้ไปก็จะเว้นเครื่องเรื่องบุคคลตัวอย่างเพราะว่าเห็นว่าสมควรแล้วจะนำเรื่องประศุตตั้งแต่นรกถึงนิพพานมากล่าวกรัรรดาท่านหลายเพื่อเป็นแนวทางของการปฏิบัติความจริงนรกไม่มีจริง อาจะมาขอรับรองที่กล้ารับรองก็เพราะว่าเคยตายไปเห็นนรกมาแล้วแล้วก็หลังจากการตายมาก็ได้ฝึกฝนจิตใจพอสมควรตอนนี้ไปถึงไหนไม่บอกได้คืนบอกก็เดี๋ยวจะมาไล่จับกหาว่าอดออดอตริมนุษยธรรม <c oughs> ฉะนั้นหากว่าท่านทั้งหลายที่ได้รับฟังแล้วที่มีความสงสัยในพระธรรมเทศนาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วก็โปรดติดตามพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระบะทีบแก้วปฏิบัติในกะสินบางบทบางตอน เพื่อทำทิพยคุย,ยานให้เกิดขึ้นตามหลักของวิชาสามหรือว่าจะฝึกจิตให้ได้มีฤทธิ์ที่เรียกนูว่าอาพิญญาหกสามารถจะไปนรกสวรรค์ได้โดยตนเองหลักสูตรในพระพุทธศาสนามีอยู่ องสมเด็จพระบรมครูมไมด้เทศทรงเดชนี่ก็หมายความว่าองค์สมเด็จพระบรมโลกเชตมาพูดแล้วก็มีหลักวิสูตรในการสอนให้บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายได้ประพฤติธปฏิบัติให้เห็นเองรู้เองแต่หลักสูตรการสอนองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี้มีจริง แต่ถ้าหากว่าบรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิงไม่ยอมนำหลักสูตรไปประพฤติธปฏิบัติแล้วก็มาบอกว่าองค์สมเด็จพระสงสวัสดิ์ไม่ทรงแนะนำสั่งสอนหรือว่าพูดแล้วไม่เป็นความจริงตามที่เขาเกล่าวกันว่าเรื่องพระสูตรนี่เป็นเรื่องปรามปราไม่น่าเชื่อ เป็นนิทานเล่ากันมาทีหลังถ้ากว่าบรรดาท่านหลายคิดอย่างนี้แล้วก็โปรดพิสูจน์คำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยการปฏิบัติจริงคือฝึกทิพยคุยานให้ปรากฏหรือว่าฝึกอภิญญาสมาบัติให้ปรากฏ เมื่อแต่สองอย่างนี้เป็นสมบัติในจิตของท่านท่านก็มีโอกาสจะเห็นสวรรค์ได้จะเห็นนรกได้จะเห็นพรหมได้เห็นเทวดาได้แล้วก็เห็นได้ทุกอย่างแม้แต่นิพพานถ้าวิบัสสนาญาณของท่านเข้าถึงโคตรภูญานนับตั้งแต่โคตรภูญานเป็นต้นไปแต่ว่าวิธีฝึกอย่างนั้นทบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายเห็นว่าจะยากเกินไป ก็มีวิธีฝึกที่ง่ายกว่านั้นแบบฝึกมโนวิธิไม่ทราบว่าใครสร้างขึ้นแบบนี้สงสัยว่าจะมีพระราหันต์องค์ใดองค์หนึ่งรวบรวมเข้ามาจัดปฏิบัติขึ้นเพื่อนักปฏิบัติได้วิสูจน์ได้ตนเองหรือว่าจะไปองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสังสอ,สอนไว้ที่ไหนแต่มาก็ไม่ทราบเหมือนกัน แต่ว่าผลที่ปรายกฏนั้นมีจริงเอากันแบบง,ง่ายๆมีอยู่สองวิธีวิธีที่หนึ่งท่านบอกว่าให้บรรดาท่านผู้จะฝึกจัดทูบสามดอกแล้วก็ดอกไม้สามดอกเทียนหนึ่งเล่มเงินหนึ่งสลึง มาตั้งไวขนาในฝึกคำภาวนาว่านามะพะทะแต่ว่าเรื่องนี้ต้องมีอาจารย์คุมในตอนต้นมิเช่นนั้นแล้วก็จะเหลิงกันดีไม่ดีก็จะเข้ารกเข้าป่าไปเมื่อบรรดาลุกสิทธ์นำเครื่องสัการะมาพร้อมแล้วจุดธูปเทียนเสร็จพระอาจารย์ก็ทำนำมนเพื่อเป็นการคุมลุกสิทธ์ไม่จิตฟันเฟือน การทำน้ำมนต์ใช้บทวิทิวิโสพระกวาจงกระทั้งจบสามห้องหลังจากนั้นก็ใช้คาถาว่าน้โมพุทธายะเป่าลงไปที่ศีษะเขาโรคสิษิ์คนละสามครั้งเขียงกระดาษเขียนว่าน้โมพุทธายะให้โรคสิทธิ์จุดธูป สามดอกปกักลงไปในกระดาษภาพเป็นสามเหลี่ยมปิดไว้ที่หน้าแล้วก็ให้ภาวนาว่านามะพะทะวิธีนี้เคยฝึกบรรดาท่านพุทธบริษัทตั้งแต่เด็กเล็กถึงอยู่จะอายุเจปีถึงห้าหกสิบปีก็คเคยปฏิบัติได้ผลดีกันมาแล้วแต่ว่าตอนหลัง เห็นจะเป็นว่ากำลังใจของบรรดาประชาชนทั้งหลายต่ำลงฝึกกันเท่าไรก็ไม่ได้มีหลายปีมาแล้วเคยฝึกแต่ละปีคนที่ได้รับผลในการฝึกแบบนี้สามารถท่องเที่ยวไปในพบต่างๆและเห็นได้โดยตนเองคนนั่งใกล้ๆถามได้ว่าเวลานี้พบอะไรแม้แต่ว่าจะว่าแต่โลกอื่นอาโลกนี้ก็แล้วกัน สมมติว่าท่านอยู่ทางภาคเหนือสุดของประเทศอยากจะทราบเ่าเพื่อนของท่านที่อยู่ใต้สุดของประเทศเวลานั้นเขาทําอะไรเขาคุยกับใครพูดก็ได้เรื่องอะไรพยายามทำไปแล้วพิสูไปไปตรวจด,ด,ดูแล้วก็บันทึกไว้วันเวลาเก็บไบให้ดี แล้วก็ในเมื่อมีโอกาสได้พบกันไปถามเข้าเขาพูนนั้นจะรับว่าสิ่งนั้นเป็นความจริงนี่เป็นเรื่องพิสูจน์จะบอกว่าพิสูจน์เฉพาะสวรรค์นรกจะหาว่าโกหกกันต่อไปอีกพิสูจน์กันในชาติปัจจุบันก็ได้แต่ก็อย่าลืมนะว่าท่านที่ปฏิบัติได้แบบนี้แล้วเขาไม่เล่นผู้ยีบผู้ยำ จะไปใช้วิธีการใช้การพนนันหรือว่าแข่งขันใดๆในกรณีใดๆก็ตามพวกนี้เนี่ยเขาไม่เล่นด้วยจะเข้าใจว่าเขาเป็นเด็กว่าจิตเข้าถึงระดับนี้เขาก็เป็นผู้ใหญ่จะใช้วิชาขององค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาเสนาแต่เฉพาะในสิ่งที่เป็นประโยชน์เท่านั้น แต่ว่าวิธีนี้รู้สึกว่ายากอยุ่สักนิดเหนื่อยหายใจเอก็เหนื่อยรู้สึกก็เหนื่อยอาตมาเองก็เลิกฝึกเสร็จแล้วที่มาบอกไว้ที่นี่นี้ก็หมายความว่าอนุญาตให้ทุกคนที่รับฟังแล้วเอาไปฝึกกันได้แต่ก็ต้องระวังถ้าหากว่าทำกันไม่เป็นจนะเป็นบ้าเป็นบอขึ้นมาจะมาโทษกันไม่ได้ เวลาจะทำก็ต้องมีความเคารพในครูบาอาจารย์จริง,รงๆครูใหญ่ยิ่งก็คือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตอนนี้มาตำราที่สองตำราที่สองนี่ได้รับหนังสือจากคุณมหาสิงห์หมื่นบุญตันแนละอะไรก็ไม่ทราบนะนำโดยคุณว่าอย่างไงถ้าจะเป็นหมื่นบุญตันอยู่ แม่ห้องสอนไม่รู้ว่าเอาหนังสือเข้าไปไว้ที่ไหนสะสิอย่าอยู่บ้านเลขที่อะไรแต่กก็เข็ไม่อ่านไม่ออกเลขที่ห้าทสามตําบลทุ่งยาวใต้บ้านทุ่งยาวใต้ตําบลทุ่งยาวอำเภอปลายจังหวัดแม่ห้องสอนได้จดหมายถามมาถึงวิธีที่ปฏิบัติให้แกลูกสิทธิ ว่าวิธีนี้เคยปฏิบัติให้แก่ลูกสิษย์มามากมีผลผลที่ได้รับก็คือให้ลูกสิทษย์ท่องเที่ยวไปในที่ต่างๆแต่ว่าแกไม่ได้ใช้ไปในพบต่างๆโดยการส่งลูกศิษย์ไปก็ต้องแล้วเวลาจะกลับเขาเรียกกลับได้ส่งจดหมายมาบอกว่าคาถาบทนี้ผมให้คนเข้าไปกันได้แต่ผมจะไปเองได้ไหมนี่น่าสงสัยเหมือนกัน ท่านอาจารย์ก็สําคัญจริงๆทรงตำราได้ให้คุณอื่นเขาไปเที่ยวได้แต่ถ้าว่าตัวเองไปไม่ได้จึงได้นํามาทดลองฝึกกรรมดาท่านพุทธบริษัทภายในก็ทํามาประมาณรักสี่ครั้งแล้วก็ปรากฏว่าท่านปฏ,ปฏิบัติมีผลสมความตั้งใจ อันนี้สําหรับวิชานี้ท่านมหาสิงห์เขียนมาบอกว่าเวลาจะกลับต้องเรียกกลับนี่แน,น่ๆเ่อมันมในเมื่อนําม,มาวิสูตรกับบรรดาท่านพุทธบริษัทคือว่าเวลากลับคอยกลับเองได้แต่การที่จะท่องเที่ยวไปก็จํากัดเขตไว้ก่อนคือไปในส่วนของทางดีไม่ใช่ไปในโลกนี้ตามที่เราปฏิบัติกันนั่นแหละ ที่คนได้ดีได้จริงๆเป็นคนแรกก็สองคนด้ยกันคือวรัชนีกับจิตรดาที่ท่านนันไลก็ทราบอยู่แล้วแล้วต่อมาในวาระที่สี่ก็ปรากฏว่ามีหลายท่านด้วยกันได้เห็นอะไรต่ออะไรกันบ้างตามที่ไม่เคยเห็นถ้าสองคนนี้ท่องเที่ยวไปในพบต่างๆได้ถึงสามพบขออยากจะบอกสามพบครึ่ง เฮ้ยเครื่องหนึ่งนั้นไปได้แต่จะว่ามัวไปทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าวิปัสสนาญาณยังอ่อนนี่มีทีนี้มีประโยชน์ตำราที่ธรรมาหาสิงเขียนมาว่าอย่างนี้เทพฝึกกันนั่นแหละของธรรมาหาสิงหมื่นบุญตันอั่งแม่หอกสอนท่าบอกว่าตำราที่ผมเคยใช้ก็คือหาดอกไม้สีขาวมาใส่ขันเทียนสองเล่ม เงินสามบาทผู้ต้องการจะนั่งไหวพระคำว่าไหวพระก็คือนมัสการพระรัตนตรยัยแล้วก็จับขันเมื่อก็จับขันแล้วก็พระอาจารย์หรือท่านอาจารย์ก็สอนว่าวันทานะสุสิสิขาปัจจคามิปัญจคามิเสสังมังคลังขจามิ ในเป่าลงไปในขันสามครั้งเสร็จแล้วก็วางขันลงนั่งขัดสมาธิหลับตาว่าตอนนี้รู้สิทธิ์ว่านะตอนแรกอาจารย์สอนจำไว้ดินะตอนนี้รู้สิหล,ลับตานะั่งหลับตาแล้วก็ว่าทุติยมปิพุททังเมนาถังเมนาโถกรมฐานะกรมฐานัง ข้าขอเข้าประรมฐานและวิปัสนากรรมฐานเจ้าทั้งหลายทุติยมปิธรรมังมีนาทังมีนาถูกรรมฐานะกรรมฐานังข้าขอเข้าประรมฐานและวิปัสนากรรมฐาน <c oughs> เดี๋ยวก็แกล้งก็แกล้งเปิดกระดาษที่อาจารย์เขียนมาเจ้าทั้งหลายให้ให้ตั้งใจมั่น อี่นี่ถ้าใครจดไว้ถ้ามันสลับกันแล้วก็ปวดแก้ถูกต้องเลยนะแล้วก็ตาติยามปีสังขังมีนาถังมีนาถูกรรมฐานะกรรมฐานหนังข้าขอเข้ารรกรรมฐานและวิปัสนากรรมฐานเจ้าทั้งหลายให้ใจตั้งมัน่นเมื่อว่าจบกติฐานจิตตามความปรารถนาเมื่อจะไปได้ก็ล้มลงนอน ขณะที่เขาในฐานนี่ท่้นเขียนมาน่า้ยี้ผมก็เป่าด้วยคัดช่ามมหินี่ใครอยากจะเป็นอาจารย์แล้วก็จำไว้ดีนะเวลาที่รสูิทธิ์นั่งหลับตาตั้งใจอย่าไปจุดใดจุดหนึ่งอาจารย์ก็เป่าคือว่าคาถาว่าค oh ัดช่ามมหิคัดชอามมหินี่ให้รูสิทธิ์ออกไป เมื่อจะเวลาจะเรียกกลับก็เรียกด้วยคาถาว่าอาคัดเฉยยะอาคัดเฉยหิเมื่อว่าคาถานี่แล้วเรียกเรียกชี่อเขาเขาก็ตื่นคือมีความรู้สึกตัวขึ้นเป็นอันว่าคาถาที่เราปฏิบัติกันเป็นคาถาที่จากท่านมาหาสิงห์เนือที่ทํากันจากท่านมาหาสิงห์หมื่นบุญตันทรงมาจากแม่ห้องสอนนเวลาที่ท่านหลายจะทํากันแล้วก็ นึกถึงท่านมหาเสียงด้วยท่านเป็นครวาดแต่ว่าสามารถให้คนไปเที่ยวได้แต่การในเที่ยวของท่านก็เที่ยวจปในภพนี้ไปในโลกมนุษย์ไปโน่นบ้างนี่บ้างตามเรื่องตำราวที่ท่านจะมีความเข้าใจแต่แต่ว่าในเมื่อเรานำมา,ราประสบความฝึกกันแล <c oughs> ้วก็ใช้วิธีสมัยแทนนี่ไปในภพนี้ก็ไปในภพต่างๆ แต่ก็เป็นที่น่าดีใจที่สองคนแรกคือรัชนีวละจิรดาสามารถท่องเที่ยวไปในภูมิขงสวรรค์กามาวจรพรมโลกและก็ที่อื่นนอกจากนั้นแล้วก็ยังไม่หไปในรกแล้วก็มีหลายคนที่ฝึกทำได้ ความจริงวิชาความรู้ขององค์สมเด็จพระจอมไตรบริมศาส์สันดาห์ยังมีมากที่เราเก็บมายังไม่หมดเป็นอนุวิวิชานี้แต่หากว่าบุคคลใดมีความสงสัยในคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระบรมสุคตเอพระพุทธเจ้าเรื่องนรกก็ดีเรื่องเปรกก็ดีสุดกายก็ดีเรื่องเทวดาก็ดีเรื่องพรมก็ดีและเรื่องนิพพานก็ดี หากว่าท่านสงสัยในเรื่องนี้แล้วก็ขบันดาท่านพุทธบริษัทที่สงสัยหรือว่าไม่สงสัยก็ตามใจเถอะสงสัยหรือไม่สงสัยก็ไม่เป็นไรเป็นนั้นว่าต่างคนต่างฝึกกันเสียให้ได้และเวลาฝึกก็ต้องระมัดระวังนิดหน่อยเรื่องราวของพุทธศาสนาอย่าทำกันไปเล่น ถ้าว่าไม่มีความเคารพจริงๆบางทีท่านจะต้องเป็นโรคประเภทที่เรีกว่าหมอแก้ไม่หายทั้งนี้เพราะอะไรพระวันเหลืองใจจนเกินไปการที่นำเรื่องนี้มาพูดให้แก่บรรดาท่านทั้งหลายฟังเพราะว่าขี้เกียจเจปกปิดวิชาความรู้ เรื่องวิชาความรู้ที่จะฝึกกันแบบนี้มันยังมีอีกมากแต่ว่าวิชานี้รู้สึกว่าง่ายดีและก็ไปได้รวดเร็วอาจารย์ผู้ฝึกก็ไม่เหนื่อยสำหรับรู้สิทธุกหาถ้าหากว่าจะสงสัยจะถามว่าเวลาจะฝึกทุกครั้งจะต้องให้อาจารย์เป็นผู้ควบคุมเสมอหรือ,อยังไงก็จะขอตอบว่าไม่มีความจำเป็น ถ้าหากว่าท่านมีสมาธิคล่องตัวเป็น,นเพียงว่าท่านต้องการจะไปไหนเมื่อไรคำว่าไปไหนเมื่อไรนี่ไม่เจาะหอวคือจะถามวาถอดอาทิตสมาในกายที่เรียกว่าถอดจิตไปที่นั้นได้ทันทีตามความต้องการน่าเาว่าต้องถามอีกว่าถ้าจะไปเมื่อไรต้องล้มเสมอหรือ ไม่ต้องขอตอบว่ามันจะลมติเพราะเวลาฝึกใหม่ๆเท่านั้นถ้ากำลังใจของบรรดาท่านพุทธบริษัทมีจิตเป็นฌานทรงตัวเมื่อไรเมื่อนั้นบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายจะใช้วิชานี้ไปสำรวจตรวจสอบสถานที่ใดก็ได้ ในมนุษย์โลกกันได้เทวโลกกันได้พรหมโลกกันได้ยมโลกกันได้และที่อื่นนอกจากนี้ก็ได้ถ้ากำลังบุญบาร,รมีของท่านถึงนี่การไปเบื้องสูงเป็นการวัดความดีทางจิตใจถ้าจิตใจของเรามีความดีถึงขั้นกาม,มาวาจรสวรรค์เราก็เที่ยวได้แค่สวรรค์ แต่ความดีของเราเข้าถึงพรหมโลกเราก็ไปเที่ยวได้ที่พรหมโลกแต่ความดีเขาเรายิ่งไปกว่านั้นเราก็ไปสูงกว่านั้นได้เรื่าาองว่าถ้าก็าจะถามว่าไปดูนรกได้ไหมันบอกว่านั่นเรื่องเล็กแต่ว่าใหม่ๆอยาเพิ่งไปกันถ้าตกใจจะลำบากอาลบรรดาท่านพุทธบริษัทผูท้เป็นสาว,วกอง์สมเด็จพระผู้มีพระภาค เป็นอันว่าวันนี้ก็เพียงแต่นำบาลีข้อองค์สมเด็จพระจนสีมายืนยันว่าเรื่องนรกสวรรค์พระพุทธเจ้าทรงตรัสแล้วก็คำแนะนำขององค์สมเด็จพระทรงสวัสดิ์เพื่อใจเที่ยวนรกสวรรค์มีอยู่หากว่าท่านทั้งหลายสงสัยในคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระบรมครูหรือว่าไม่สงสัยอยากจะไป ถ้าฝึกวิชาสามิญญาหตามแบบระกรรมฐาน40่ไม่ได้ปฏิบัติตามนี้ก็มีผลแล้วก็มีผลเช่นเดียวกันสำหรับวันนี้เวลาก็หมดเสร็จแล้วต่อที่นี้ไปขบรนดาท่านพุทธบริษัททุกท่านเตรียมตัวเตรียมใจเพื่อรับการฟังคำสมาทานระกรรมฐานต่อไปเพราะเวลาครู่หนึ่งนะเพราเราเวลานิดหนึ่ง